I could really use a change of scenery. Yeah. Everybody smoking all the greenery. Yeah. Clothes to match cause they were handed down to me. But I'm still fly, I'm still fly, I know. I'm still fly, I'm still fly, let's go.
วันนี้เรามี สาม ไอเดียการแต่งตัวด้วยชุดสีเทามานำเหนอครับทุกคนข้างล่างนี้คือชุดสีเทาหมดเลย อยากเอาให้ดูมาก นี่ฮะ <laughs> พวกนี้คือชุดสีเทาที่เรามีในตู้นะฮะคุยมาแล้วได้มาประมาณนี้ มันจะเป็นสีเทาที่เป็นหลายเนื้อผ้าหน่อยหนึ่งนะ อย่างเช่นว่าสมมุติอันนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้าที่เป็นสูทหน่อยนึงอะไรเงี้ยพูดไม่ถูกว่ามันคือเนื้อผ้าอะไรแล้ว แล้วก็อย่างเนี้ยก็จะเป็นอีกเนื้อผ้าหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกเนื้อผ้าหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกเนื้อผ้าหนึ่งเออเออมันมันเป็นหลากหลายเนื้อผ้ามาก แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือสีเทา เริ่มกันเลยละกันอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเป็นชุดที่ค่อนข้างอ่ะชิลถ้าเราพูดถึงความชิลเราจะนำเสนอใน <laughs> ในส่วนของกางเกงขาสั้นนะครับ พอมันเป็นขาสั้นน่ะมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดูชิลขึ้น และตัวนี้ครับคือตัวที่เราอยากเอามานำเหนอทุกคนก่อนเลย ตึงตึง กางเกงขาสั้นสีเทานะครับ มันเป็นยีนนะ มันจะเป็นกึ่งดำดำแต่ก็ไม่เชิงดำอ่ะ เราก็เลยตีมันว่าอ่าโอเคมันคือสีเทานะตัวเนี้ย <laughs> ตัวนี้เราซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ที่โลตัสเพชรบูรณ์เราไปเจอมาสวยดี มันเป็นการขาดที่ค่อนข้างสวย กางเกงขาสั้นนะถ้าจะใส่ให้สวยมันต้องเป็นขาสั้นที่เลยเข่าขึ้นมา เนี่ยมันต้องเป็นขาสั้นที่เลยเข่า เพราะมันจะทำให้เราขายาวขึ้นแล้วก็เออไม่เตี้ย จะว่าไงดีวะ เหมือนกางเกงนักเรียนที่ขาสั้นแล้วเลยเข่าไปอันดูเตี้ย เพราะงั้นไม่ว่าจะกางเกงนักเรียนหรือจะกางเกงอะไรที่มันเป็นขาสั้น ผู้ชายนะครับ แนะนำให้เลยเข่าขึ้นมา เรามีตัวปวดประจำห้องด้วยนะ ตัวปวดประจำห้อง ป่วนทุกอย่าง ถ้าขาตั้งกล้องสั่นก็คือไอ้นี่มันกระโดดตะครุบนะครับ เห็นป่ะ ถ้าสมมติว่าใส่โหลดโหลดแล้วมันคุมเข่าอ่ะ มันก็จะเตี้ยเว้ย เตี้ยมาก แต่ถ้าเราดึงมันขึ้น ให้มันเลยเข่าอ่ะ มันก็จะดูเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ทุกคนดู อืม ตัวนี้เราชอบนะฮะ โอเค พอได้กางเกงแล้วเราจะมาดูเสื้อกัน จริงๆสีเทาอ่ะมันใส่แมทมากกับสีดำและสีขาว เราก็เลยเลือกเสื้อสีขาวมา เราใช้มันเป็นรุ่นระบายอากาศได้ดีแอริซึมเหรอซื้อมาจาก Uniqlo นะครับ โอเค อยากให้ดูก่อนว่ามันจะเป็นลุคยังไงแป๊บหนึ่งพอใส่แล้วอ่ะ มันก็จะได้ลุคที่ชิลมาก ใครก็ใส่ได้นึกออกปะเสื้อยืดขาว กางเกงยีนขาสั้น ใส่ไปไหนก็ได้ มันจะธรรมดาไปหน่อยนึง <laughs> ถ้าเราจะมารีวิวเท่านี้แล้วจบไปคือหนึ่งชุดมันก็ธรรมดาไป เราจะเพิ่มตัวนี้ครับผม ตึงๆเสื้อเชิ้ตแขนสั้นนะครับ เนื้อผ้ามันจะเป็นแบบหยาบๆหน่อยนึงอะทุกคน สีของเสื้อตัวเนี้ยมันจะใกล้เคียงกับสีกางเกงมากเว้ย ดูดิ มันใกล้กันมาก เพราะงั้นเราก็เลยเอามาแมทกันดู นี่พอ match แล้วก็จะได้ลุคนี้ครับแต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะเราจะเพิ่มวิธีการใส่ให้ทุกคนหน่อยเราอยากให้เสื้อยืดอะเอาแขนออกมาลึกๆแล้วพับขึ้นเว้ยเลือกเสื้อยืดที่มันแขนยาวๆหน่อยนะแล้วพับขึ้น นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเห็นไหม ดูมีอะไรมากขึ้นปะ แมวโคตรดื้อแมวดื้อมากดูมีอะไรมากกว่าที่จะใส่เฉยๆใช่ป่ะมันจะมีสีขาวจากแขนสีขาวจากเสื้อแล้วก็ที่เหลือเป็นสีเทาหมดอย่างที่เราบอกชุดนี้คือชิลถ้าวันไหนที่ไม่ได้อยากใส่แบบเป็นทางการอยากไปแค่แบบเดินห้างหรือไปไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบใส่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เรามีสร้อยด้วยนะสร้อยสีเงินเงินน่ะมันจะเข้ามากถ้าเสื้อมันยาวเราจะใส่สร้อยยาวถ้าอันไหนที่มันสลิมรัดรูปหน่อยนึงเราจะใส่สร้อยที่มันสั้นหรือบางตัวก็ไม่ควรใส่ดีกว่าแต่อันนี้เราจะใส่เป็นอ่ะสร้อยผีแล้วกันสร้อยโปรดจะให้ดูว่าสร้อยแต่ละสร้อยมันก็ตรงนี้มันต่างกันนะทุกคนตัวสร้อยมันจะต่างกันไอตัวหน้ายิ้มอ่ะอันเนี้ยมันจะดูใหญ่ๆหน่อยอันนี้มันจะดูเพียวๆกว่าหน่อยนึงนี่ก็จะได้ลุคอย่างนี้ครับผม ต่อไปมาอีกลุคหนึ่งเราจะใส่เสื้อตัวนี้ครับนี่ตัวนี้อยากนำเหนอมากเป็นเสื้อที่ค่อนข้างหนาหน่อยนะอันนี้เป็นของลีนะครับไซส์ L จำราคาไม่ได้แล้วว่าซื้อมาเท่าไหร่มันจะมีความเยอะๆหน่อยตรงแขนเสื้อเออแล้วก็สีเป็นสีเทากับขาวเทาซีดๆหน่อยหนึ่งนะสวยมากเลยเนี่ยเป็นเสื้อคลุมที่ตัวค่อนข้างใหญ่เราจะใส่กับเสื้อสีขาวตัวนี้ตัวเดิมแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกางเกงเป็นกางเกงขายาวด้วยกางเกงที่เราจะใช้นะครับตัวนี้เป็นของซาร่านะครับอันนี้เป็นยีนสีเทาเข้มๆหน่อยหนึ่งอืม มันจะมีขาดอยู่พอสมควรนะฮะซึ่งโคตรชอบเลยชอบตรงที่มันขาดนี่แหละอันนี้มันขาดเพิ่มไปหน่อยนึงนะขาดเข่า แล้วก็หน้าขาแล้วก็เข่าอีกด้านหนึ่งนะข้างหลังเป็นอย่างนี้ ลุคเนี่ยเป็นลุคที่เราใช้บ่อยเหมือนกันเสื้อยืดขาวกางเกงตัวเนี้ยบ่อยมากมากมันเท่อะมันดูเป็นผู้ใหญ่ไม่ไม่ไม่ทางการไม่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันจะเป็นทางการกว่าไอ้ตัวขาสั้นอยู่นะเพราะไอ้ขาสั้นอ่ะมันจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าไปที่ราชการที่อะไรอย่างนี้มันก็มันก็ไม่ควรใส่ขาสั้นใช่ปะตัวนี้ใส่แค่นี้ก็ได้เสร็จแล้วแต่ทีนี้เราจะเพิ่มตัวนี้เข้าไปด้วยครับเราจะพับแค่สองทบนะเราจะไม่พับขึ้นสูงข้อเสียของเสื้อตัวนี้มีอย่างเดียวก็คือมันรีดยากโคตรยากเลยรีดโคตรนานอ่ะจะบอกให้ตัวเนี้ยรีดอยู่นั่นน่ะส่วนสร้อยเราจะใส่สร้อยยิ้มเพราะอย่างที่เราบอกก็คือเสื้อตัวนี้มันยาวใช่ป่ะดูยาวถึงนี่เลยถึงตูดเราจะใส่สร้อยที่ยาวหน่อยแล้วก็เนื้อผ้าเสื้อตัวเนี้ยมันพองมันหนากางเกงยีนอย่างเงี้ยเราจะใส่สร้อยที่มันหนาๆหน่อยนึงหรือจริงๆไม่ต้องใส่สร้อยก็ได้แต่ถ้าอยากมีความเป็นแฟชั่นมีความเป็นเด็กลงมาหน่อยนึงก็ใส่สร้อยอ่ามันจะให้ feel ที่เป็นแฟชั่นเป็น วัยรุ่นอะไรเงี้ยมันจะเป็นแนวแนวนี้ทุกคนนี่คือเสร็จแล้วครับลุคที่สอง เซตสุดท้ายเป็นเซตที่เมืองหนาวมากเพราะว่าเสื้อที่จะมาใส่อ่ะเป็นเสื้อไหมพรมทุกคนอันนี้ซื้อจากร้านทั่วไปที่ชัยภูมิอ่ะตัวละสี่ร้อยมั้งเนื้อผ้าดีอยู่นะนี่นี่นี่ชื่อร้านอันนี้ไม่รู้ว่าเขาไปรับมาจากที่นี่หรือเปล่านะลองลองไป search ดูก็ได้อันนี้สวยอยู่ใส่ทาสีมาเว้ยอันนี้เปื้อน <laughs> มันเปื้อนสีทาบ้านมาแล้วก็ซักไม่ออกรอยเปื้อนๆดูดีแห้งติดเลยอันนี้เป็นเสื้อไหมพรมเสื้อสเวตเตอร์แขนยาว oversize ด้วย นี่เสื้อไหมพรมดูเนื้อผ้ากับตะเข็บโอ้ยนี่เปื้อนอะน่าเกลียดยัง เขาเย็บดีอยู่นะเนี่ยแล้วก็เคยใส่ช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่มันหนาวๆที่ต่างจังหวัดอะก็พออุ่นอยู่นะแต่มันไม่ได้อุ่นมากนะเป็นเป็นเสื้อที่ใส่ในอากาศร้อนก็พอใส่ได้อยู่แล้วก็กางเกงจะใส่เป็นกางเกงสแล็กเป็นกางเกงสแล็กซื้อจตุจักรนะครับเป็นขากระบอกตัวละประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยนี่แหละไม่รู้ว่าร้านไหนด้วย <laughs> นี่ชื่อร้าน เราไป search ดูเผื่อเขาขายอยู่นะครับ ทุกคนดูกางเกงดิ อันนี้มันเป็นกางเกงที่ไม่ใช่เอวสูงนะ แล้วก็เนื้อผ้ามันจะเป็นสีหยาบๆอย่างเงี้ย มันตัดกับสีเสื้อมาก อันนี้ชอบมาก ขาเป็นขากระบอกสำหรับคนที่ขาเล็กๆอ่ะ มันจะเป็นกระบอก แต่ถ้าคนขาใหญ่หน่อยอ่ะ มันก็จะเป็นกึ่งกึ่งเดฟอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ใช่กระบอกใหญ่ขนาดนั้น เป็นกระบอกเล็กๆ และเสื้อที่จะใส่คลุมก็คือเสื้อสูทครับ อันนี้เป็นสูทลำลองนะ ไม่ใช่สูทแบบทางการยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แต่เป็นสูทลำลอง สูทใส่ไปเที่ยวได้ สีเทาอ่อน match กับเสื้อตัวข้างบน ส่วนพวกลายตารางอ่ะ มันจะเป็นสีที่แทบจะเท่ากับสีกางเกงเลย ใช่ไหม แทบจะเท่ากับสีกางเกงเลย มันก็เลยเข้ากัน พอใส่ด้วยกันแล้วมันจะได้อย่างนี้ครับอุ้ยตัวนี้สวย สวยมากเลยเซตเนี้ยถ้อยเดิม มันมียิ้มกับหน้าบูดทุกคน เสร็จแล้วเซตเมืองหนาว เสร็จแล้วครับทุกคน อันนี้คือสามชุดที่คุยคุยมาในตู้นะฮะ อันนี้เป็นสีเทาแทบจะทั้งหมดแล้วในตู้เสื้อผ้า เลือกมาได้สามเซตนี้ จริงๆมันเอาไป match ได้นะ ไป match กับสีนั้นสีนี้อะไรเงี้ย คู่สีเทาอ่ะ น่าจะเข้ากับสีส้มอยู่มั้ง เทาส้มอะไรเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองไปดูคู่สีดู อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนๆใช่ป่ะว่าการแต่งตัวให้สวยก็จะต้องเลือกคู่สีด้วย อย่างเราอ่ะไม่ได้เก่งคู่สีเท่าไหร่ ก็จะเน้นเสื้อที่มันจับคู่สีมาให้อยู่แล้ว มาใส่เอาทีเดียว แล้วก็ส่วนใหญ่จะเลือกแต่เสื้อพวกพื้นๆพวกอะไรเงี้ยมันใส่ง่ายดี ก็ได้ประมาณนี้ ซึ่งเซตนี้ก็โอเคนะ เป็นเซตที่ค่อนข้างชอบอยู่เหมือนกัน เออไม่ค่อยได้ใส่ด้วยนะครับ เออถ้าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์ที่ทำให้มันจุดประกายทุกคนในการแต่งตัว เอ้ยพูดอะไรวะ เราจะดีใจมากเลยถ้าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์จุดประกายการแต่งตัวอะไรของทุกคนขึ้นมา เอาไปประยุกต์ปรับใช้ดูกันเองนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะฮะ บาย